กำลังจะเดินทางนะคะ ไป test ขับ
เฮ้ยไม่ใช่แถบนั้นไม่ใช่ฝั่งนั้นเส้นหลังแมคโครอ่ะเส้นที่มันจะจากบ้านโมเดิร์น
เขาใหญ่โบนันซ่า
ใช่
นี่ค่ะเชฟโรเลตเทลเบลเซอร์ค่ะ
แล้วก็ซ้ายมือ เพราะถ้าเข้าจากทางเยื้องๆกับต้นบางรักใช่ไหม
เดินทางมากับเราค่ะ
รู้จัก เออที่มันผ่านสักทิพสองอ่ะ
เราจะไป test ขับกันนะคะ นะคะ อันนั้นพี่ชัยยงอ่ะหัวหน้าหัวหน้าทีมค่ะ
เออตรงตึกอ่ะตรงตึก
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เออที่มีไฟแวบๆแวบๆนะ
เดี๋ยววันนี้จะขับให้สุดๆเลยค่ะ
แล้วพอวิ่งเข้าไปแล้วปุ๊บมันจะไปทะลุเส้นบ้านเรา
เทลเบลเซอร์ค่ะ ป้ายแดงเห็นไหมคะ
ไปเรื่อยผ่านเส้น ผ่านหมู่บ้านโมเดิร์น ไปอีกนิดนึงมันก็อยู่ซ้ายมือ ซ้ายมือตู้ก๋วยเตี๋ยว ก็เขาขอคอยเออมันจะไปโผล่ไปโผล่เส้น เออเส้นหลังไมโครมันก็ต้องวิ่งกลับ
ว้าว
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวากลับมาแล้วร้านอยู่ขวามือ
สวยมาก
เป็นกลับแล้ว